ซื้อบัตรกันนะคะคน สถานที่ท่องเที่ยวในภูยอนะทุกคน Baekje Cultural Land นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Baekje นะคะ Baekje ในภูยอที่ขายตั๋วนะทุกคน รวมทั้งหมดนะ ก็เช่าชุดได้นะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน ใครอยากนี่ทุกคนถ้าใครอยากนั่งรถม้าแบบนี้เรียกว่ารถม้าได้ไหมถ้าใครอยากนั่งแบบนี้นะ ราคาก็น่าจะอยู่ที่ สิบไฮไลท์ของเรานะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Baekje นะคะเมืองสมัยก่อนเลยนะคะตอนนี้อยู่ที่ภูยอนะทุกคน นี่ เมือง Baekje สมัยก่อนนะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ Baekje นะคะเมือง Baekje ในสมัยก่อนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ถ่ายทำเวลาถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับประเทศ Baekje เข้ามานะคะก็นี่ก็จะเป็นที่ที่ถ่ายทำซีรีส์ต่างๆเหมือนกันนะคะทุกคนอืม ก็จะคล้ายๆกันนะคะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยคือตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะมีเมือง Baekje อยู่ที่นี่อยู่แล้วไงคะเมื่อก่อนจะมีโคคุเรียว Baekje ชิลลาอะไรเงี้ยคือคนละประเทศนะคะเกาหลีแล้วก็เขามารวมกันเป็นประเทศเกาหลีเป็นประเทศเดียวนะคะนี่เลย
ตูเข้านะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอื่นด้วย เข้ามาจะเป็นท้องพระโรงแบบนี้นะ โอเค เมื่อกี้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะ มีภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นจีน อ่ะภาษาเกาหลี
들으라. 본디 백제는 부여를 계승한 나라다. 하여 부여의 남쪽에
ไลฟ์ของเราอยู่ตรงนี้ โอ้ลวดลายสวยมากทุกคน สวยมากเลย สวยมากทุกคน
ดูค่ะสวยมากเลย ชุดกษัตริย์นะ ชุดกษัตริย์ของเราอ๋อชัว โหใหญ่มากทุกคน ดูรถเลย พระที่นั่งก็ประมาณแบบนี้นะทุกคน ถ้ามองออกไปก็จะประมาณนี้